โรงเรียนบ้านห้วยคอกหมู ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยคอกหมู ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วยบุคลากรทั้งหมด 21 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นางสาววรวลันกันใจ ข้าราชการครูทั้งหมด 13 คน พนักงานราชการครู 2 คน ครูท้องถิ่น 3 คน ปีการศึกษานี้ โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 258 คน ที่นี่เป็นชุมชนชาติพันธุ์เผ่าลาหู 100% เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านห้วยคอกหมู เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนนับถือศาสนาคริสต์ 100% นักเรียนส่วนใหญ่ทำกิจกรรมและร่วมศาสนาพิธีในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ทางโรงเรียนจึงอยากให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะศาสนาหลักของไทยนั่นคือศาสนาพุทธ จึงได้จัดกิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ในคาบวิชาประวัติศาสตร์ โดยสถานที่ที่จะไปนั้นคือ วัดพระธาตุสบฝาง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้กับโรงเรียน และมีประวัติมายาวนานกว่า 1,300 ปี ซึ่งการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ครั้งนี้ จะช่วยให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างแท้จริง ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะการพาผู้เรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาผู้เรียนในด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคม อีกทั้งเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ดังนั้นจึงขอกล่าวถึงประวัติวัดพระธาตุสบฝาง วัดพระธาตุสบฝาง เป็นวัดเก่าโบราณอายุเก่าแก่ยาวนาน 1,300 ปี มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือจดแม่น้ำกก ทิศใต้จดแม่น้ำฝาง ทิศตะวันออกจดบ้านป๊อกป่ายาง ทิศตะวันตกจดแม่น้ำกก สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราช กษัตริย์แห่งเวียงชัยปราการ ตั้งอยู่บนดอยสบฝาง บริเวณที่แม่น้ำฝางมาบรรจบกับลำน้ำกก จากการสืบค้นประวัติถึงตำนานของพระธาตุศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ว่า ในราวพุทธศตวรรษที่ 15 มีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่า พระพุทธโฆษาจารย์ ได้นำเอาพระธาตุส่วนพระนลาฏของพระพุทธเจ้า หรือกระดูกส่วนหน้าผากจำนวน 16 องค์ มาถวายแด่พระเจ้าพังคราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรโยนกเชียงแสน เมื่อพระองค์ได้รับพระธาตุแล้ว จึงทรงแบ่งพระธาตุดังกล่าว มอบให้แก่พระเจ้าพรหมมหาราช พระโอรสของพระองค์เองเก็บรักษาไว้ พระเจ้าพรหมมหาราชได้นำพระธาตุส่วนหนึ่งมาบรรจุไว้ในเจดีย์พระธาตุจอมกิตติเชียงแสน ส่วนพระบรมธาตุที่เหลือทั้งหมด พระองค์ได้นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์พระธาตุสบฝาง อานิสงส์ของการบูชาพระธาตุสบฝางนั้น จะดลบันดาลให้ผู้เคารพกราบไหว้ มีสติปัญญาอันล้ำเลิศเหนือผู้อื่น ทำให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองสืบไป ในการศึกษาวัดพระธาตุสบฝางนั้น นักเรียนจะได้ศึกษา 4 ประเด็นหลักดังนี้ ประเด็นที่ 1 สถานที่ที่ใช้ในการประกอบศาสนพิธีของศาสนาพุทธ เช่น โบสถ์ วิหาร ระฆัง ศาลาการประเรียน กุฏิ โดยศึกษาว่าแต่ละสถานที่นั้นใช้สำหรับประกอบพิธีอะไรบ้าง ประเด็นที่ 2 เรียนรู้ประวัติวัดพระธาตุสบฝาง อาจจะปรากฏในแผ่นป้ายประวัติหรือศิลาจารึก หรือสอบถามจากผู้รู้ หรือเจ้าอาวาส ประเด็นที่ 3 หลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธ โดยฟังจากเจ้าอาวาสของวัด ประเด็นที่ 4 การสะท้อนความรู้ที่ได้รับจากการฟัง ให้นำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน และต่อไปนี้คือสิ่งที่นักเรียนได้จากการศึกษาด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้ค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ อุโบสถหรือว่าโบสถ์สถานที่ที่พระภิกษุใช้ทำสังฆกรรม สังฆกรรมคือกิจที่พระภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปร่วมกันทำ
เจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อการเคารพบูชาระลึกถึงบุคคลที่ควรบูชาในพุทธศาสนา
กุฏิในวัดเป็นที่พักของพระ
ได้รู้เกี่ยวกับประวัติพระธาตุสบฝาง ดังนี้ วัดพระธาตุสบฝาง สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราช กษัตริย์แห่งเวียงไชยปราการ
เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปี ตั้งอยู่บนดอยสบฝาง บริเวณที่แม่น้ำฝางมาบรรจบกับลำน้ำกก
หลักธรรมที่ได้เรียนรู้วันนี้มา 1 ธรรม
2 ศีล
3. ภาวนา
การนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน 1. การให้ทาน การให้ทานคือการเสียสละสิ่งที่ตนเองมีให้กับผู้อื่น โดยไม่เดือดร้อนผู้อื่นและตัวเอง
2. ศีล คือการรักษาศีลห้า ได้แก่ 1. ห้ามฆ่าสัตว์ 2. ห้ามขโมย 3. ว่าด้วยห้ามเล่นชู้กับคนที่มีสามีหรือภรรยา 4. ห้ามเว้นจากการพูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ 5. งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยยาเสพติด
3. ภาวนา คือการทำจิตใจให้สงบ เช่น การนั่งสมาธิ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ